คนไทยและทุกคนมีสิทธิ์แถมใช้สิทธิ์และได้ง่ายกว่าเดิม
เอ้า
<laughs>
นึกว่าใครสวัสดีครับพี่บุญเสริมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับท่านนายกตรง
ครับเป็นไงมาไงครับพี่ถึงมาหาผมที่โคกอีลอยเลย
โอ้ก็ไม่ได้ไปไงมาไงหรอกครับตั้งใจมาหาท่านนายกนี่แหละแล้วท่านนายกจะไปไหนครับเนี่ย
อ๋อครับ อ๋อเดี๋ยว ผมจะลงพื้นที่เกษตรกรรมซะหน่อยนะครับช่วงนี้ชาวสวนชาวไร่ชาวนาเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพกันเยอะ นี่ทางโรงพยาบาลนะครับเพิ่งแจ้งมาว่าพบสารเคมีตกค้างในร่างกายชาวบ้านเนี่ยหลายรายเลย
โอ้ยท่านนายกเราปัญหาเดียวกันเลยนะครับแต่เราทำอะไรไม่ค่อยได้มากหรอกครับอย่างมากที่สุดก็ให้ความรู้กับชาวบ้านเขาในเรื่องของการป้องกันตัวเองก่อนที่จะใช้สารเคมีไอ้เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อจะทำหรือไม่ทำมันเดายากนะครับผมว่านะเขาคงจะชินกับวิธีการเดิมๆกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ล้มหมอนนอนเสือแล้วล่ะ
ว่าแต่ พี่เสริมมาหาผมถึงที่เนี่ยมีธุระอะไรล่ะครับ
อ๋อก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ผมอยากจะมาศึกษาดูงานของอบต.โคกอีลอยอบต.โคกอีลอยเนี่ยชื่อเสียงเลื่องลือมากเลยนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการชุมชน
ครับ
วันนี้ผมมีเด็กใหม่มา2คนอ่ะก้อยอันสวัสดีท่านนายกก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เพิ่งมาทำงานใหม่เลย
ครับ
วันนี้คงจะต้องรบกวนท่านนายกทั้งวัน
โอ้โห ด้วยความยินดีเลยครับพี่ หัวข้อที่เราจะมาประชุมกันวันนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากพี่น้องชาวโคกอีลอยของเราเนี่ยเจ็บป่วยด้วยโรคกันมาก ทั้งโรคเบาหวานโรคความดัน วันนี้ครับ ผมเลยอยากจะมาเสนอกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพนะครับ วันนี้ก็มากันครบทั้งองค์ประชุมทั้งทางโรงพยาบาลอสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทางอบต.เอง แล้ววันนี้พิเศษกว่าทุกวันครับ เรามีแขกมาดูงานที่อบต.ของเราด้วย ขอเชิญท่านนายกอบต.เสริมนายกอบต.โคกอีแลงครับขอเสียงปรบมือหน่อยให้ท่านหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวโคกอีลอยทุกท่านนะครับแล้วต้องขอขอบคุณท่านนายกอบต.ตรงนะครับที่วันนี้ให้เกียรติผมและก็ทีมงานทุกคนมาศึกษาดูงานที่นี่นะครับเหตุผลเดียวครับที่ผมมาศึกษาดูงานที่อบต.โคกอีลอยแห่งนี้นะครับเพราะว่าตำบลโคกอีลอยเนี่ยดีเด่นในเรื่องของการป้องกันโรคระบาดซึ่งตรงนี้ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมจริงๆนะครับ และอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ผมมาศึกษาดูงานที่นี่นะครับเพราะทุกคนมี ท่านนายกอบต.ที่เข้าใจและก็เข้าถึงประชาชนอย่างท่านนายกอบต.ตรงครับ
ขอบคุณมากครับพี่บุญเสริมครับ ได้ยินกันแล้วนะครับว่าอบต.ของเราเนี่ยดีเด่นในเรื่องการป้องกันโรคระบาดแต่วันนี้ครับ ผมอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนี่ยมาร่วมกันเสนอไอเดียเสนอกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพเพื่อให้อบต.ของเราเนี่ยตื่นตัวในการดูแลรักษาสุขภาพไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยครับเดี๋ยวมีใครมีไอเดียดีๆอะไรเนี่ยเสนอมาได้เลยครับ
อย่างผมนะขอเลยแล้วกัน
ครับ ได้ครับนะบุญช่วยครับ
ผมว่าสุขภาพเนี่ยมันก็ต้องกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษนะ
ครับ
มีกำลังกายกำลังใจมีความสามัคคีมีความรักกลมเกลียวแน่ แล้วมันจะเกิดความปลองดอง แล้วก็สมานฉันท์ในที่สุด
ครับผมเป็นความคิดที่ดีครับ
นี่
หวานใจขอเสนอให้มีการจัดตั้งชมรมคนไร้พุงนะคะ จะชักชวนชาวบ้านเนี่ยให้มารับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ ออกกำลังกายสลายไขมัน ลดพุงโรคหายนะคะ
คือ ตำบลเราผู้สูงอายุก็เยอะ ผมว่าจัดชมรมไทเก๊กเพื่อสุขภาพดีไหมครับท่านนายก
ไม่เลวไม่เลว เอาละครับและตอนนี้ครับก็ถึงเวลาโหวตแล้ว ใครเลือกข้อแรกครับกีฬาสีชุมชนยกมือ
ต้องเลือกอยู่แล้วเฮ้ยช่วยกันหน่อย
1 2 3ใครเลือกชมรมคนไร้พุง โอ้ ใครเลือกไทเก๊กครับ เอาน้ำบุญช่วยยก
ก็ชอบเหมือนกัน
ได้ เอาละครับเพราะฉะนั้นนะครับเราสรุปได้นะครับว่ากิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลของเรา คือชมรมคนไร้พุงครับ
เอาอะไรมาลด
เอา เชิญครับพี่
คือจริงๆแล้วนะครับชมรมคนไร้พุงเนี่ยเป็นไอเดียที่ดีมากนะครับมันมีกิจกรรมหลายอย่างที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้ประโยชน์อย่างทั่วถึง แต่ผมเองเนี่ยอยากจะเสริมเข้าไปอีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อที่จะกระตุ้นให้พี่น้องชาวโคกอีลอยเนี่ยหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพกันอย่างจริงจังครับ
แล้วจะกระตุ้นยังไงครับ
เชิญครับพี่เชิญครับ
ครับก็ใครที่สามารถลดพุงลดน้ำหนักได้ด้วยวิธีธรรมชาติก็รับเงินรางวัลไป
เท่าไหร่
ไม่ต้องตกใจนะครับว่าเงินรางวัลเอามาจากไหนเพราะว่าผมมีพรรคพวกอยู่ที่นี่เนี่ยเยอะผมก็ไปขอเงินสนับสนุนมานะครับใครที่สามารถทำดีทำได้ลดพุงลดน้ำหนักได้รับเงินรางวัล 20,000 บาท
สายด่วนเบอร์เดิมนะ1330คนไทยและทุกคน